สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า การสร้างแพทเทิร์นในรูปแบบต่างๆ และก็เทคนิคในการตัดเย็บนะคะ คลิปนี้มาดูวิธีติดซิปธรรมดานะคะ ซึ่งอย่าใช้ตีนผีเย็บซิปนะคะ ที่ติดมากับจักรเล็กนะคะ ใครที่ยังทำไม่เป็นลองมาฝึกกันดูทำได้ง่ายมากค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ คลิปนี้มาดูวิธีการติดซิปนะคะ จะใช้ตีนผีที่ติดมากับจักรนะคะ จะมีอยู่ด้านขวาและก็ด้านซ้าย ซึ่งเวลาใส่ซิป เวลาเย็บอีกด้านหนึ่ง เสร็จนะคะ พอจะเย็บอีกด้านหนึ่งก็เปลี่ยนไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งมีวิธีการใช้ที่ง่าย มาดูวิธีการปรับฝีเข็มกันก่อนนะคะ ใครที่ไม่ถนัดก็มือใหม่ที่ยังฝึกอยู่ก็ให้เนาก่อนนะคะ แล้วก็ไปดูวิธีการปรับฝีเข็มกันก่อนนะคะ เวลาเย็บซิปก็ในจุดนี้นะคะ ด้านบนก็จะอยู่ที่0นะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็ปรับมาอยู่ที่2 ครึ่ง แล้วแต่ลักษณะของผ้านะคะ หนาหรือว่าบาง แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะอยู่ที่ ฝีเข็มธรรมดานะคะ มาดูวิธีการเย็บกันเลยค่ะ ก็จะเย็บทางด้านซ้ายก่อนนะคะ เมื่อมาถึงท้ายคลิปก็ให้ดึงฝีเข็มขึ้นนะคะ แล้วก็ดันซิปขึ้นไปด้านบนค่ะ แล้วก็เย็บจนสุดเลยค่ะ พอจะเย็บอีกด้านหนึ่งก็ให้เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนตีนผีมาอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ ตีนผีจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ ย้ำหัวย้ำท้าย พอใกล้จะถึงท้ายซิป ก็ดึงตีนผีขึ้น แล้วก็ดันซิปไปให้สุดเลยค่ะ แล้วก็ดึงด้ายที่สอย แล้วก็ดึงด้ายที่นอไว้ทิ้งไปเลยค่ะ ตีนผีที่ติดมากับจักรทุกตัวนะคะ ลองฝึกใช้ดู ก็จะได้เป็นการติดซิปที่สวยๆนะคะ อาจจะโชว์ฟันซิป หรือไม่โชว์ฟันซิปก็ได้ทำได้หลายอย่างค่ะ ลองฝึกดูนะคะ ใครที่มีอยู่ที่ยังไม่ได้ใช้ลองฝึกดูค่ะ ใช้ง่าย คลิปนี้หวังว่าคงมีประโยชน์นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ